สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับ2เรื่องในคลิปเดียวนะครับเนื่องจากว่ามีคนถามเข้ามานะก็ รีวิวเจม่วงคร่าวๆนะเพราะว่าล่าสุดเพิ่งทำไปแล้วนะครับคลิป2คลิปเลยทีเดียวนะเจมมืดถือว่าเป็นตัวที่ยังใช้งานได้ดีนะครับถ้าจะปั้น max นะผมก็มองว่าดูภาพรวมของทีมก่อน ว่าต้องการ Ranger ในตำแหน่งไหนเป็นหลักนะครับคือถ้า Ranger ตำแหน่งหลักๆเนี่ยมีตัวดีอยู่แล้วนะครับก็สามารถที่จะปั้นเจมม่วง max ได้นะแต่ว่าก็ต้องดูก่อนนะครับเพราะว่าแสงมืดอย่างที่บอกครับผมอยากจะให้เน้นตัว Ranger ที่มันช่วยทีมแบบค่อนข้างจะครบทางมากกว่าเพราะเจมมืดเนี่ยเอาจริงๆนั่นจริงมันก็ใช้ดีมากๆครับผมว่ามันก็ ป่วนได้ในหลายๆโหมดอยู่เหมือนกันนะ นะครับแล้วก็เรื่องของขนนกมีคนถามเข้ามาคือ เพิ่งจะถามเข้ามาไม่กี่วันนะจริงๆมันจะจบรอบอยู่แล้วนะครับในส่วนของด่านขนนกเนี่ยรอบนี้เป็นขนนกใหญ่ซึ่งเข้ามาพิเศษนะครับดาวเคราะห์2024นะครับก็จะอยู่ถึงจบรอบเลยนะครับก็คือ31 มกราคมนะครับเปิดเซิร์ฟมาก็จะเป็น collabo Ranger ประจำเดือนกุมภาพันธ์จริงจะอยู่ถึง 30นั่นแหละถึงตอน 4 ทุ่มนะก็ได้ว่า 30 วันเต็มๆมาในการฟาร์มขนนกครับก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับ ก่อนอื่นนะตู้กาชานะตู้มืดนะครับโคตรมืดนะครับกับเกียร์ก็ยังน่าสนใจอยู่แพ็คก็ยังน่าสนใจอยู่นะครับใครยังไม่ได้เติมก็แนะนำเลยนะครับร้านเติมเกมร้านนี้นะครับมารู้ช็อปราคาถูกปลอดภัยเติมไวจัดเต็มความคุ้มนะครับตอนนี้จัด flash sale อยู่นะลดราคาถึง 35% นะครับทั้ง ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆอันนี้ต้องรีบไปสอบถามก่อนนะเพราะว่าเป็นราคาที่ลดเป็นพิเศษนะครับ flash sale นะครับเติมถูกในเกม Ranger มีแค่ระบบ iOS นะครับถ้าอะไรที่เกี่ยวกับ Ruby ทั้งหมดเลยนะต้องหา iPhone iPad มาเปิดกาชากดรับ Ruby นะครับ ถ้าเป็นแพ็กเกจนะอันนี้เรากดรับได้เองเลยแต่อย่างที่บอก Ruby นะครับเติมจากระบบไหนรับจากระบบไหนมันจะอยู่ที่ระบบนั้นนะครับเจ้านี้รับเติมเกมอื่นๆด้วยครับใครเติมเรียบร้อยไปบวก1นิดนึงนะร้านนี้ไว้ใจได้แน่นอนครับคนติดตามเพจกว่า 180,000 คนแล้วนะครับแล้วก็จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับใครสนใจนะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับมาดูชอบราคาถูกปลอดภัยเติมไวจัดเต็มความคุ้มเป็นเจ้าใหญ่นะเติมเกมอื่นเยอะด้วยนะครับถ้ารีบมากๆก็แนะนำว่าสอบถามคิวนิดนึงนะถ้าไม่รีบเติมตุนได้เลยครับราคาค่อนข้างถูกเลยทีเดียวนะครับ ขนนกก่อนขนนกผมมาถึง 100,000 แล้วนะครับก่อนฟาร์มผมมีอยู่ 60,000 นิดๆอันนี้ก็คือเรียกได้ว่าได้มาประมาณ 40,000 นะครับเดี๋ยวผมฟาร์มให้ดูเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเปลี่ยนทีมก่อนเพราะว่าเมื่อวานเล่นนะครับหอสมุดก็เลยมีการปรับเอาตัว Ranger โหดๆมานิดนึงนะครับเดี๋ยวฟาร์มเล่นให้ดูนะของผมเนี่ยคือถามว่ามันได้น้อยกว่าสมัยก่อนไหมตอบคือก็ต้องเป็นแบบนั้นแหละแต่ผมก็คำนวณให้ดูแล้วว่ายังไงก็คุ้มนะครับเดี๋ยวฟาร์มให้ดูก่อนนะ คือผมเนี่ยเฉลี่ยของรอบเนี้ยผมเฉลี่ยเป็น 1 รอบได้60คือบางคนคือผมว่ามันอาจจะน้อยมากอะที่แบบมันจะออก10 10 10 10 10 10อันนี้คือเน้นก่อนนะว่าต้องมีทีม P100 100% 2 ทีมนะครับ ของผมเนี่ย60คือตีเฉลี่ยไปเลยว่าได้10 20 30นะครับเพราะว่าบางทีมันแบบออก60บ้างออก80บ้างหรือบางทีออก100บ้างแต่น้อยมากๆของผมเนี่ย1รอบได้60ใช่ไหมนะครับใน1ด่านเล่นได้5รอบ60คูณ5ได้300นะครับแล้วก็ซื้อนะครับซื้อก็คือรีด่านเดี๋ยวดูนะเนี่ยอย่างเงี้ยออกแล้ว100เห็นไหมคือมันจะเฉลี่ยไปนะครับตามช่วงเวลานะคือมันก็สุ่มต่ำสุ่มกลางสุ่มสูงอย่างที่บอกนะครับผมก็เลยเฉลี่ยเป็น60หนึ่งด่านเล่น5รอบได้300รีด่านก็คือเสีย5 ruby ครับก็ได้เป็น600แล้วก็ด่านเราจะเล่นได้2 4 6ใช่ไหมก็600คูณ3ได้ 1,800ผมเนี่ยเฉลี่ยไปประมาณ 1,800 ซึ่งถ้าไปเทียบสมัยก่อนคือสมัยก่อนเอาตรงๆนะมันออก80ออก100ค่อนข้างจะบ่อยมากเฉลี่ยสมัยก่อนเนี่ยมันเคยสูงเนี่ยดูนะนี่ก็100แล้วถือว่าเฉลี่ยค่อนข้างออกไปทางกลางนะ ออกไปทางกลางจริงๆออกต่ำถ้าไม่ต่ำมากเนี่ยผมว่าก็ยังคุ้มอยู่ดีนะคุ้มกว่า ไปซื้อขนนกโดยตรงนะครับเพราะว่าสายวิ่งเนี่ยเขาต้องซื้อกันโดยตรงไอรีตรงเนี้ยรีด่านอยู่แล้วครับรีด่านได้3จุดนะเอาขนนกนะ2 4 6นะครับก็15 ruby ต่อวัน1เดือนก็450 ruby ผมว่าถ้าจำเป็นต้องใช้ขนนกไปทำอะไรเป็นพิเศษเนี่ย ยังไงก็คุ้มนะผมมองว่าคุ้มแต่ของผมเนี่ยเอาไปวิ่งอย่างเดียวนี่เห็นไหมนี่130ก็ถือว่าออกเป็น rate ระดับกลางนะผมว่าก็ค่อนข้างจะคุ้มอยู่อันนี้คือเรียกได้ว่าทำลายกำแพงแล้วผมตีไปเป็น60นะแต่พอได้เยอะมากขึ้นครับขนนกก็ได้มากขึ้นแต่เมื่อก่อนเนี่ยผมเคยได้เยอะมากๆเนี่ยประมาณ 90,000 กว่าคือเฉลี่ยเนี่ยตีไปประมาณ100เลย100คูณ5ได้300 100คูณ5ได้500นะครับรีด่านเสีย5 ruby ก็ได้ 1,000 เล่นได้3จุดก็ 3,000 เดือน1คูณ30 90,000 ผมเคยไปถึงนะ ไม่ใช่ว่าไม่เคยไปถึงนะครับ อันนี้ออกกาก อันนี้ น่าบ่นนะออก10 10 10คือเข้าใจบางคนเนี่ยถ้าไปออกแบบนี้ทีก็อาจจะไม่ไหวเหมือนกันเดี๋ยวผมลองไปเล่นด่าน2ให้ดูเพราะว่าบางคนอาจจะบอกว่าเล่นด่านต่ำมันได้น้อยนะพี่เล่นด่านสูงได้เยอะกว่าต้องตอบว่าก็จริงก็มีส่วนอยู่เหมือนกันนะเล่นด่านสูงมันจะ ได้การ drop ที่สูงกว่าแต่ว่ามันก็ สุ่มนะครับสุ่ม เรียกประมาณนี้นะเรียกได้ว่าถ้าเกิดเล่นด่าน6นะครับก็จะไปออกกลางหรือสูงอันนี้โอเคออก50ก็ยังถือว่าพอได้นะรีด้านคืออย่างนี้นะครับนี่เสีย5 ruby กดที่บวกนะครับเสีย5 ruby นะซึ่งเน้นย้ำครับ P102 ทีมจะค่อนข้างคุ้มกว่านะครับ เดี๋ยวเล่นอันนี้อีกรอบหนึ่งนะดูว่าจอกยังไงบ้างครับคือตรงนี้ถามว่าผมรีด่านเอาไปทำอะไรเป็น ID เดียวนะที่รีด่านครับ ID รองผมไม่ได้เติมนะผมก็ไม่รีด่านนะเพราะว่า450 Ruby เนี่ยขอเอาไปลุ้นอาจจะลุ้นเกียร์ลุ้น Ranger หรือเปิดตู้กบเนี่ยสำหรับ ID รองผมเนี่ยผมมองว่าคุ้มกว่าเพราะว่า ID รองผมเนี่ยจะเน้นเก็บแบบยาวๆเลยนะซึ่งใครติดตามก็จะเห็นนะครับว่าผมวิ่งนะได้จนถึงนี่ออก rate ต่ำอันนี้ออก rate ต่ำนะ ในด่าน2นะครับ ผมวิ่งนี่เราเล่นด่านไหนวะเนี่ยผมเล่นด่าน2ใช่ไหม น่าจะใช่นะคือผมวิ่งได้เกียร์วิ่งเนี่ยจนถึง ID 5 6ล่าสุดไม่ได้พลาดไป ใช่ไหมพลาดไปนิดนึงนะครับก็ได้ถึง ID 5ในแบบนี้ก็เก็บต่อนะครับซึ่งผมเตือนก่อนนะ เราเล่นได้คนอื่นก็เล่นได้ฉะนั้นตอนนี้นะทุกคนที่เขาเป็นสายเติมเล็กๆน้อยๆเนี่ยแล้วเขาหวังผลนะครับว่าขนนกเขาจะเตรียมไปวิ่งเนี่ยคนอื่นก็มีนะฉะนั้นเราต้องรอดูนิดนึงให้เขาวิ่งขึ้นไปให้หมดก่อนเราอาจจะดูนิดนึงครับว่ารอบนั้นๆเนี่ย ด่านวิ่งเป็นธาตุอะไรมีตัวพร้อมไหมมีเกียร์พร้อมไหมเปิดได้ตัว buff คะแนนเยอะไหมเพราะว่าถ้าเป็นระดับสูงสูงจริงๆอ่ะคือเขาเปิดกันกระจุยกระจายอยู่แล้วนะเพื่อที่จะ มาหาตัว buff วิ่งอันนี้ออก rate ต่ำจริงอย่างที่บอกนะครับว่าผมได้เฉลี่ยไปเป็น60เพราะว่าด่านสูงเนี่ยมันอาจจะได้เยอะพอด่านต่ำก็ออกต่ำจริงๆนะต่ำเตี้ยเรียดดินมากๆนะครับฉะนั้นเนี่ยเหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะสำหรับคนที่ต้องการจะเอาขนนกหรือเป็นสายเติมอ่ะอาจจะแบบไม่ได้เอาขนนกไปทำอะไรก็จะดองดองตุนๆเลยก็ได้นะคืออย่างที่บอกครับคลิปวันนี้ก็เป็น ID ขโมยแฟนมาเล่นอย่างที่บอกเกมนี้เราเล่นกันระยะยาวเราจะไม่หวังผลระยะใกล้ๆนะระยะใกล้ๆเนี่ยหวังผลได้ง่ายที่สุดก็คือเหมือนแบบสร้างรอบ collabo สร้างก่อนรอบ collabo นะครับแล้วก็มาเปิด collabo เราตั้งเป้าหมายว่าเราจะได้ตัว collabo คู่เทพแล้วก็ปั้น max ใช้งานโหดๆในช่วงเดือน2เดือนวันนี้ไปดูนะ ID ขโมยแฟนมาเล่นครับ4 max ใน2เดือนครับใครก็ทำได้เพราะว่าแฟนผมเป็นคนเล่นผมอาจจะมาเล่นเล็กน้อยแล้วก็เป็นที่ปรึกษาก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเรามีข้อมูลมีความรู้นะครับเราก็สามารถที่จะผลได้อันนี้เล่นด่าน2ออกต่ำจริงๆซึ่งเราก็ให้ข้อมูลตามนั้นแหละว่าถ้าเล่นด่านต่ำ rate drop มันก็จะต่ำลงนะครับเล่นด่านสูง rate drop ก็จะสูงขึ้นฉะนั้นก็ประมาณนี้ของผมก็คืออย่างที่บอกนะว่าถ้าไปซื้อตรงนี้ยังไงก็ไม่คุ้มนะ10 ruby ได้118เองของผมเนี่ยรีด่าน5 ruby เมื่อกี้ถ้าไปเล่นด่าน5นะโอ้โหได้ตั้งหลายร้อยนะครับคุ้มกว่าเยอะนะเรียกได้ว่าคุ้มกว่าเยอะนะครับเพียงแต่ว่าคนที่เขาเป็นสายวิ่งเนี่ยเขาเอาหมดทุกทางนะครับส่วนของผมเนี่ยผมไปเอาทางนี้ ก็บางวันก็ลืมบ้างนะบางวันก็รีบ้างไม่รีบ้างครับอันนี้เล่นครบก็รีนะครับหรือค้างเอาไว้อันนี้ผมก็เล่นอยู่เหมือนกันวันนึงก็ได้นิดๆหน่อยๆนะเอาเพชรกิวไปแลกนะครับ ฉะนั้นเรื่องของด่านวิ่งประมาณนี้เจมม่วงนิดนึงนะครับมีคนถามเข้ามาเยอะเดี๋ยวผมสมัครกิวก่อนนะ น่าจะยังอยู่ ใน Master นะครับขอสมัครก่อนนะครับจะได้ไม่ลืมนะอันนี้น่าจะแพ้กิวนี้ แพ้ไปเฉียดจิ๋วอยู่เหมือนกันนะ โอเคครับเจมม่วงนะครับถือว่าเป็นตัวเก่านะออกมากันยาออกมากรกฎาคมปี63นะครับตัวนี้เนี่ย3 ปีครึ่งแล้วนะถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่าครับแล้วก็อัลกอริทึมคือดีหน่อยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับเดิมเนี่ยดีมากๆโหดมากๆเปลี่ยนร่างแบบเกรียนมากๆครับแล้วก็มาช่วงหนึ่งก็เรียกว่าก็เปลี่ยนลดน้อยลงนะครับแต่พอมาปัจจุบันก็กลับมาเปลี่ยนแบบค่อนข้างจะโหดอยู่เหมือนเดิมนะฉะนั้นถือว่าเป็นตัวที่อย่างที่ผมบอกครับว่า ดูทีมภาพรวมก่อนด้วยความที่ว่ากบม่วงมัน20ตัวมันเยอะนะเราอาจจะไปปั้นตัวดีๆกว่านี้ที่ เราจะไม่ใช้คำว่าดีกว่านี้ก็ได้ Ranger มันมีดีในทิศทางของมันนะครับสมมุติว่าจะไปปั้น อนุบิสอย่างนี้นะครับอนุบิสมันก็เป็นทางป่วนนะเป็นตัวชนเป็นทางป่วนนะแบบปูนะครับปูก็ครบเครื่องนู่นนี่นั่นนะหรือว่าเบาล็อกเป็นทาง damage จัดจ๋าๆเราไปเลือกทางนะครับบางทีก็เลือกไม่ได้เพราะว่ามีอยู่แค่นั้นนะก็แล้วแต่ครับอาจจะปั้น max ไปเลยก็ได้นะครับตัวค่อนข้างจะเก่าแต่ว่าปัจจุบันก็ยังใช้ดีนะเห็นที่บอก patch เมื่อประมาณสัก2เดือนที่แล้วเนี่ยมันทำให้ Ranger ทางป่วนนะครับใช้งานได้ดีหลายตัวนะคือการเปลี่ยนร่างของเขาเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่เกียร์โดนแน่นอนเนี่ยมันก็เหมาแถบอยู่เหมือนกันนะ นะครับเดี๋ยวผมทดสอบอีกด่านดีกว่าด่านนี้มันแคบไปหน่อยนะไม่เหมาะกับเจมม่วงนะเจมม่วง skill มันข้าม3นะครับ นี่แล้วเวลาเปลี่ยนถ้าเล่นกับพวกนี้นะครับเล่นด่านพวกนี้นะมันเปลี่ยนหมดเลยครับมันโดนหมดนะ คือนะครับ reduction rate เนี่ยมันจะไปเกิดขึ้นใน PVP เท่านั้นแต่บางตัวเนี่ย reduction rate มันโดนน้อย reduction rate ก็คือปรับให้มันไม่ได้โหดเกินเบอร์PVP เนี่ยจะต้องโดนปรับแต่ถ้าเกิดเป็นพวก ด่าน PVE อย่างเงี้ยก็คือเล่นด่าน ปกติด่านยากหอคอยนะครับพวกเนี้ยมันจะโดนเต็ม rate นะ นะครับ Ranger มันจะแบบเต็มถังเลยครับเพราะว่าเขาต้องการให้ใช้ความสามารถแบบเต็มๆนะในการใช้ในด่านพวกนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าข้าม3เนี่ยเป็นยังไงครับดูครับอย่างเงี้ยเขาเรียกข้าม3เพราะว่า PVP เนี่ยเท่านี้มันคือป้อมศัตรูแล้วอ่ะ นี่ครับมา skill นี้ครับจริงๆมันคือ350จุดนะแต่ว่ามันข้าม3อย่างเงี้ยคือข้าม3นะครับก็คือสุดครับ PVP นี่คือโดนกันสุดจอนะเพราะว่าด่านนี้ถือว่าค่อนข้างจะ กว้างนะครับ แต่ว่า Ranger ยืนไม่ได้นะ Ranger เบาบางนะดูตำแหน่งเขานิดนึงนะครับ ฉะนั้นเนี่ย Ranger ดีหน่อยนะมันยังข้าม3อยู่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนร่างถือว่าเปลี่ยนค่อนข้างจะนานนะครับคือจริงๆ CO ก็เปลี่ยนดีนะ CO ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนไม่ดีนะเพียงแต่ว่า CO เนี่ยมัน เหมือนจำกัด6วิใช่ไหมตัวนี้ถ้าปั้น max เนี่ยมันก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าการเปลี่ยนร่างนะครับ มันจะคูณ 0.05 นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นตัวเวล240ก็คือตัว max เนี่ย มันจะติด12วินะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่อยู่ใน plan นะครับทำ9ดาวนะฝั่งแสงเอาบอกอีกรอบนึงแล้วกันฝั่งแสงเนี่ยเป็นอาม่ากับตัวของเจสสิก้าแสงนะครับฝั่งมืดจะเป็นโยมิกับเจมม่วงแต่อย่างที่บอก ไม่รู้ครับมัน4ตัวไงปีนี้เลยไม่รู้ว่าจะมาครบทุกตัวไหมแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะว่างตอนไหนนะครับก็เลยเป็นตัวที่ใช้ดีนะครับตัวนี้นะตำแหน่งยืนดีครับเคลื่อนที่ไว cooldown นะครับ12วิ max หันครึ่งเหลือ6โอเคแร่ธาตุคือใช้น้อยนะเป็นเรื่องที่ดีมากครับ skill buff เนี่ย buff นิดๆหน่อยๆนะ210จุดนะครับแต่ก็พอมีแบบแม่นยำ skill มันก็โอเคนะ cooldown skill 12วินะครับก็ปกติเลยมีตัว reset จะดีนะตัวพวกนี้ใช้กับตัว reset จะดีครับ skill เนี้ยเปลี่ยนร่างทะลุนะ350จุดแต่มันข้าม3 cooldown skill 9วินะครับในร่าง hyper นะส่วน combo ความสามารถก็จะเป็นแร่หนืดมันก็เลยทำให้ตัวนี้ใช้งานได้ค่อนข้างจะดีเดี๋ยวผมลองเล่น PVP ให้ดูแล้วกันแต่ผมใส่เกียร์โดนแน่นอนนะถ้าไม่ใส่เกียร์โดนแน่นอนอย่างที่บอกว่า Ranger มันมีเรื่องของลีกของมันอยู่นะ Ranger มีระดับลีกของมันนะครับบางตัวเนี่ยมันจะโหดมากๆโหดจัดๆใช้ดี over ใช้ดีเกินเบอร์นะครับเมื่ออยู่ในลีกที่ยังไม่สูงเท่าไหร่แต่พออยู่ในลีกที่สูงเนี่ย Ranger ตัวนั้นเราจะเห็นผลแล้วนะครับว่ามันดีในระดับไหนเดี๋ยวดูเจมม่วงนะ ถ้าไม่ตายซะก่อนนะครับ เจมม่วงยังอยู่ไหมเนี่ย ค่อยๆลอยมา โดนหยุดไปอีกนะครับป้อมผมจะแตกก่อนไหมเนี่ยเบลล่านะ เบลล่า buff ตีป้อมตึงๆครับรอบนี้ไม่เห็นเพราะว่าศัตรูเราดันไปนู่นเลยครับนี่ดูนะว่านะครับวิธีการใช้ตัวบิน แต่ข้างล่างไม่ไหวนะโอ้นี่ก็เกือบอยู่เหมือนกันนะถ้าป้อมไม่อัปเกรดมานี่คือแบบว่าสกิดนิดเดียวป้อมกระจุยเลยนะ เดี๋ยวหาทีมที่แบบข้างล่างดูตึงๆตอนนิดนึงครับ จะได้เห็นชัดๆเลยนะครับว่าประสิทธิภาพของเจมม่วงเนี่ยคือเปลี่ยนร่างเนี่ยคนจะชอบตรงที่ว่ามันทำอะไรไม่ได้เลยไงศัตรูอยู่นิ่งหมดทุกอย่างไม่มีเคลื่อนไหวกระดูกกระดิกอะไรไม่มีครับ รอน5คา10กระดูกกระดิก2,500นะครับเคยเล่นไหม นี่ดูนะครับเปลี่ยนร่างเนี่ยมันยกแผงจริงแต่อย่างที่บอกว่าถ้าบีโดนแน่นอนประสิทธิภาพมันจะดีกว่าอยู่แล้วนะ ใน Ranger ทุกๆตัวครับที่มันทะลุเดิมนะคือเน้นย้ำก่อนนะครับต้องทะลุเดิมก่อน มันจะได้ไม่ต้องไปหวังผลอะไรเลยไงคือถ้ามันติดโดนแน่นอนปุ๊บแล้วมันทะลุปุ๊บเนี่ยไม่ว่าจะเป็น damage เป็นทางป่วนนะครับโดนทันทีครับนี่ครับโดนยันหน้าป้อมนะนี่นะครับเจมม่วงผมอยู่หน้าป้อมเรานะศัตรูโดนถึงหน้าป้อมเขาครับเราถึงเรียกแบบนี้ว่าข้ามสามข้ามสามคือมันยันสุดหน้าป้อมศัตรูเลยนะครับ ส่วนข้าม2นี่ก็เกือบสุดนะเพราะว่า PP map มันไม่ได้กว้างเท่าไหร่ เดี๋ยวดูนะวิ่งมาครับโดนสาดหมดครับพี่ สาดสิสาดสิสาดสิเฮ้ย อันนี้ครับตายทั้งก้อนหินเลยครับ ฉะนั้นเจมม่วงใช้ดีนะแต่อย่างที่บอกนะครับว่ามันต้องดูก่อนนะการจะปั้นตำแหน่งนี้มาเนี่ยโดยแบบปั้น max แล้วแบบเฮ้ยเราไม่เอาตัวอื่นเลยเหรอหรือจะเริ่มต้นด้วยตัวนี้ก็ได้นะก็ไม่ได้ผิดนะ ไม่ได้ผิดนะแต่อย่างที่ผมบอกว่าผมจะ ตัวที่แบบว่า อย่างประมาณเจมม่วงหรือประมาณเนี้ยตัวปวดอะไรประมาณเนี้ยผมจะเลือกใช้ที่เวล140ไปก่อน ในกรณีที่แบบเป็นเริ่มต้นนะแล้วเราสมมติได้ไกทองได้เบลล็อกหรือได้มายากลอนูบิสอะไรมันนะเป็นตำแหน่งที่มันพิเศษเป็นตัวชนเป็นตัว damage นะครับก็จะไปปั้นตัวพวกนั้นเนี่ย max เพื่อที่จะเอามาแบกทีมก่อนเนี่ยอย่างเงี้ยเราไปเจอแถวๆนี้นะ ครับ สมมุติว่าถ้าเราไปปั้นเบลล็อกเราไม่มีตัวชน ranger บางมากๆก็ค่อยๆหาตัวชนหรือใช้ตัวชนอะไรก็ได้หรือใช้ ranger ตัวอื่นก็ได้นะแล้วก็ไปใช้เบลล็อกในการทำ damage ตัวปวดมันจะเป็นทางจังหวะนะมันเป็นตัวทางจังหวะชนิดที่ว่าถ้ามันได้ป่วนศัตรูนะครับนี่อย่างงี้เนี่ยพอมันได้ป่วนศัตรูปุ๊บเนี่ยจังหวะศัตรูหยุดนิดเดียวเนี่ยเราจะซัด ranger หายได้เลยฉะนั้นเนี่ยทีมหนึ่งมันต้องมีครบทุกตำแหน่งนะ ranger ครับเราจะไม่พึ่งพาตัวใดตัวหนึ่งเป็นพิเศษเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราบอกแล้วนะครับ ranger มันจะไม่มีตัวไหนที่มันแบบว่าโอ้โหครบโหด perfect 100% ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับอย่างน้อยๆมันต้องมีข้อเสียบ้าง เพื่อที่จะหา ranger ตัวอื่นนะครับมา support ในจุดนั้นๆเดี๋ยวนี้เราเห็นแล้วอย่างประเภทตัวชน support นะก็คือตำแหน่งมันเกิน100มาเนี่ยประมาณแบบ120มาถึงแบบสัก200แบบนี้เราเดี๋ยวนี้เราเห็นแล้วว่ามันเปาะทุกตัวเลยเราเอา damage หนักๆมาซัดเนี่ยหายหมดเลยนะเรียกได้ว่ามันรับ damage ได้ประมาณหนึ่งเท่านั้นนะครับมันจะไม่เหมือนตัวชนใกล้แต่ก็ต้องดูอยู่ดีตัวชนใกล้บางตัวก็ถึกจริงบางตัวก็ถึกไม่จริงนะ อันเนี้ยดูนะเนี่ยผมสุ่มให้ดูครับว่าลีกแถวๆนี้นะครับนี่ตัว max ตัวอะไรเนี่ยเป็นตัวมาตรฐานแบบทั้งนั้นเลย นะครับที่เหลือก็จะเป็น collabo นะเพราะว่าอย่างที่บอกครับ collabo มันทำให้เราชุ่มชื่นหัวใจนะครับมันอาจจะเป็นอนิเมะนะครับที่เรารักที่เราชอบนะซึ่งคำใบ้คงอยู่ในสัปดาห์นี้ครับไม่พุธ24ก็ศุกร์26นะของทางการนะ มารอดูของทางการนะครับเนี่ยดูนะครับนี่เปลี่ยนยันหน้าจออยู่เนี่ยเปลี่ยนยันหน้าป้อมอควาเลยเห็นไหมมันก็เลยแบบว่าใช้ดีนะ นะครับ ส่วนโหมดอื่นๆก็แน่นอนครับช่วยได้เยอะจริงๆนะด่านยาก หอคอยนะครับ จังหวะนี้โดนดันหน้าป้อมใช่ไหม ถ้าเราแบบโอ้โหนี่โดนเบาล็อกแล้วล่ะ <laughs> เห็นนะครับกลายเป็นควันอย่างนี้นะไม่ต้องถามหาตัวไหนเลยครับ ส่วนเจมม่วงก็ ตามตำแหน่งครับ เมื่อวันหนึ่งทีมมันโหดมากๆก็ลองคัดดูครับว่าจะเล่นไปในทิศทางไหนครับคอมโบอะไรก็ตามครับ อาเจมม่วงสาบให้ดูหน่อยสิ สาบหน่อย อ่ะไม่สาบแล้ว ยังอยู่ปะเนี่ยยังอยู่นะอยู่น้อยครับอยู่น้อยครับออกมาไม่เยอะโดนยิงตายครับอย่างที่บอกนะครับว่ามันอาจจะเป็นจุดอ่อนตรงที่ว่า มันเป็นมืดจริงๆก็หลายตัวแหละมืดประเภทตัวป่วนเนี่ยมันจะไม่ได้ถึกอะไรมากมายครับถ้าไปเจอนะครับ ทีมที่มีบาล็อกเนี่ยนี่เขามีบาล็อกแม็กก็ว่าอยู่นะครับทำไมเจมมืดไม่ค่อยสามนะแบบนี้มันโดนทีเดียวเนี่ยมันก็ตายได้เลย เห็นไหม Ranger มันก็เลยต้องใช้หลายๆตำแหน่งนะครับฉะนั้นเจมม่วงถือเป็นตัวหนึ่งนะปั้น max ได้ครับก็ไม่ได้ว่าอะไรนะนะครับก็สามารถที่จะช่วยทีมได้เยอะครับส่วนโหมดอื่นๆ PVE นะครับก็อย่างที่บอกครับดันปกติดันยากหอคอยนะครับช่วยได้จริงช่วยได้จริงช่วยได้เยอะด้วยนะก็สามารถที่จะ ปั้น max ได้นะแต่เบื้องต้นเปิดให้ได้ก่อนนะในตู้โคตรมืดนะครับก็อยู่ถึงวันศุกร์นี้เท่านั้นนะศุกร์26ก็ไปแล้วครับตู้โคตรมืดนะครับใครยังอยากเปิดอยู่นะมีทุนอยู่ครับจะเติม เปิดเกียร์เปิด Ranger นะครับหรือแพ็คต่างๆนะแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับมาทุกช็อปราคาถูกปลอดภัยเติมไวจัดเต็มความคุ้มตอนนี้ flash sale นะลดราคาสูงสุดถึง 35% นะครับทั้ง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆครับเติมถูกมีแค่ iOS นะครับนะครับถ้าอยากเติม รับ Ruby นะ Ruby เติมจากระบบไหนอยู่ในระบบนั้นครับต้องหา iPhone iPad แล้วเปิดกาชากดรับ Ruby นะถ้าเป็นแพ็กเกจก็กดรับได้เองหมดเลยครับจาก Android นะถ้าเกี่ยวกับ Ruby ก็ไปอยู่ระบบไหนก็ระบบนั้นครับมีรับเติมเกมมืออื่นเลยครับใครเติมแล้วฝากบวกหนึ่งนิดนึงนะร้านปลอดภัยไว้ใจได้ครับคนติดตามเพจกว่า 180,000 คนนะครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ก็ใครสนใจเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับมารู้ชอบราคาถูกปลอดภัยเติมไวจัดเต็มความคุ้มใครพร้อมก็รีบไปจัดได้เลยครับเพราะว่า collabo ก็ใกล้จะมาแล้วนะเกียร์ก็ collabo อย่างที่บอกครับอาวุธ8ดาวนะครับ7ดาวเป็นตกแต่งเกียร์ก็น่าโดนคือเกียร์ของปีใหม่มันดีนะแต่ผมเข็ดแต่ผมเปิดไม่ได้ใครเปิดได้เกียร์ปีใหม่เยอะๆมาขิงหน่อยสิอยากจะรู้ว่าใช้วิธีอะไรกันนะถึงเปิดได้นะผมเปิดไม่ได้เลยนะครับซึ่งถ้า ไม่ไหวก็อาจจะไปรอเปิด collabo หรือไหวนะก็เติมแล้วก็เปิดทั้งรอบนี้ทั้งรอบนั้นเลยก็รอบนี้แล้วก็รอบ collabo เลยก็ได้ครับเพราะว่ามันเป็นเกียร์ที่ดีจริงๆครับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ